ทีระทึกนะคะ ตอเต่าเดินหาชอช้างนะคะ ดูที่ชอช้างจะมีอาการแบบไหน ดูนะคะดูนะพี่แดนจะมีอาการแบบไหนตอเต่าเดินหา พี่แดนกลัวเต่าไหมพี่แดน พี่แดนนิ่งนะคะ เต่ากำลังเดินเข้าหาพี่แดนนะคะ เต่าเดินหาพี่แดน พี่แดนไม่มีอาการเลยนะ ดูที่พี่แดนจะมีอาการไหมกลัวเต่าหรือเปล่า เต่าเดินมาหาถึงหลักเลย อย่าทำร้ายพี่เต่านะ พี่แดนไม่สนใจนะคะ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาหาถึงที่เลย ตรงนี้นะคะ เต่าจะเยอะมากนะคะ เดินดุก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 ลงละ ลงน้ำไปละ เมื่อวานพี่โตโต้เจอร้องลั่นเลยนะคะ ลงน้ำไปแล้ว นาทีระทึกนะคะ ตอเต่ากับชอช้างเจอกัน